ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับนะฮะ ตอนนี้ก็6โมงเย็นกว่าๆแล้วครับ เวลาในประเทศไทยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ที่เมืองนอกนะครับ ตอนนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งนะของครอบครัวนะฮะของเราด้วยการให้กำลังใจป้าถอนกกอกนะครับ save ป้าถอนนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พี่อุ๊บก็ได้คุยกับป้าถอนคุยกันทั้งวันเลยนะฮะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นะฮะตั้งแต่จะไม่แจ้งความแล้วก็ไปแจ้งความ เพราะว่าเกิดความรู้สึกว่า ไม่มีความปลอดภัยในตัวเองนะครับ เพราะว่า คนที่กระทำนะครับ เขาก็ยังกร่างนะฮะยังมีความรู้สึกว่าไม่รู้นอนรู้ร้อนรู้หนาวนะครับ คนแบบนี้ ต้องดำเนินการนะฮะต้องให้กฎหมายจัดการนะครับ จริงๆฮะและเป็นการ save ตัวเองด้วยนะครับ เกิดมีเหตุการณ์ที่ ทำให้เราได้รับอันตรายนะฮะเราจะได้ เขาอย่างน้อยเขาก็รู้ตัวนะฮะเพราะว่าป้าถอนไม่มีศัตรูคนไหนนะฮะนอกจากบุคคลคนนี้นะครับนะฮะแล้วตอนนี้ป้าถอนเขาเป็นพยานด้วยนะฮะก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่าป้าถอนก็ท้าเลยให้เปิดกล้องนะฮะเปิดกล้องเลย คุณกล้าไหมฮะก็จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย พี่อุ๊บนะฮะมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวป้าถอนนะฮะด้วยความที่รู้จักกันมา1 ปี จากพฤติกรรมจากการพูดนะฮะตรงนี้หลายๆ คนก็เห็นเหมือนกับพี่อุ๊บนะครับ ดังนั้นเราจึงนะฮะอยู่ข้างเคียงข้างกับป้าถอนนะฮะจริงๆนะฮะตรงนี้นะครับ ซึ่ง จริงๆก็เลยยังบอกป้าถอนเลยฮะให้แจ้งกับศาลเลย ให้ถอนแจ้งประกันไปเลยนะฮะจะได้หายกลางทันทีนะครับ ก็แต่ก็ยังมีนะฮะไออีติ่งพวกมันนะฮะมาโอ้โหปกป้อง หาว่าป้าถอนเท็จบ้าง หาว่า พี่อุ๊บ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จะรู้อะไร และถามหน่อยเองอยู่ในเหตุการณ์ไหม ฉันคุยกับป้าถอนทุกวันคุยกันว่า 3-4 รอบนะคะ ก็รู้แหละอยู่ฝั่งไหนติ่งไหนนะฮะอยากจะเลียไข่หนองในก็เลียไปเถอะเลียไปเถอะฉันไม่ไปเลียด้วยหรอกนะคะ เชิญเลียตามสบายนะครับ ตรงนี้ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะฮะ 4-5 คนนะฮะก็นำออกหมดนะครับ ก็ไม่เข้าใจอ่ะนะฮะก็เป็นรถของใครอ่ะทุกคนก็รู้ และเจ้าของรถคันนี้นะเขาบอกว่าหวงรถรักรถมากกว่ารักเมียตัวเองอีก <laughs> เอ้ยอีเมียได้ฟังคงจะแบบกริ้วเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะพี่อุ๊บเองนะครับ คนจริงพูดจริงทำจริง แล้วก็บินจริงพรุ่งนี้จะบินไปกกอกให้กำลังใจป้าถอนนะครับนะฮะตรงนี้ก็ ได้รับกำลังใจจากทีมภาพยนตร์ เรื่องสวรรค์บ้านนอกกอกซีรีส์นะครับคุณสมยศศรีสมบูรณ์ผู้กำกับคุณจิ๊กนวรัตน์คุณสิตางคุณเต๋าเศรษฐพงศ์ครูชาไทยคุณอรชรเชิญยิ้มและพี่อุ๊บนะฮะที่จะไปร่วมให้กำลังใจป้าถอนนะฮะป้าถอนไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายบนโลกใบนี้อย่างน้อยยังมีมิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีพันธมิตรที่ดีนะฮะและขอขอบคุณนะฮะคุณแม่นงเยาว์นะฮะที่ช่วย support นะฮะส่งตั๋วค่าเครื่องบินมา 10,000 บาทนะฮะก็เงินที่เหลือก็จะไปทำบุญแล้วก็เลี้ยงข้าวป้าถอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะดร.ปรินทร์และท่านประธานนะฮะคุณสุวิจักรนะฮะเก่งป้องนะฮะที่เป็น2บอสใหญ่ สาวเกษตรกรุ๊ปนะฮะก็ให้พี่อุ๊บติดตัวมาอีก 30,000 นะครับจริงๆตัวเองก็มีนะฮะก็ถือว่าทุกคนมีน้ำใจร่วมด้วยช่วยกันที่จะทำให้ป้าถอนมีความสุขมีความสบายใจว่าอย่างน้อยๆก็มีคนที่เห็นคุณค่า เห็นป้าถอนเป็นคนดีในสังคมนะครับตรงนี้นะครับก็จะไปนะครับเพราะว่ากกอกไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งนะฮะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปได้นะครับพี่อุ๊บไม่กลัวนะฮะพูดจริงทำจริงบินจริงนะฮะ เชอะ ทำร้ายรังแกผู้หญิงไอ้หน้าตัวเมียนะฮะเก่งจริงมาต่อยกับกูไหมกระเทยอะต่อยกับกระเทยเอาไหมฮะ <laughs> จริงๆเอาริ้วล้อมันมาเลยต่อยกับกูก็ได้นะฮะมาก็มีบางคนฮะที่ก็ยังมานั่งเทียน มันเป็นข่าวเขาเรียกอะไรนะข่าวโคมลอยก็นำไปเขียนทั้งที่ไม่ได้คุยกับฉันเลยก็ยังนำไปเขียนเป็นเล่าเป็นตุเป็นตะในช่อง YouTube ตัวเองเชอะเดี๋ยวจะฟ้องให้หมดเลยนะครับก็พรุ่งนี้นะฮะชาวกกอกเจอกันนะฮะก็อาจจะแวะที่อุดรอาจจะไปลงอุดรนครพนมหรือมุกดาหารก็เดี๋ยวว่ากันไปด้วยสกลนครนะครับตอนนี้ก็ตั๋วจองเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็คงจะได้ เจอป้าถอนแล้วคงจะได้พูดคุยกันว่าจะไปหาน้าแต่ด้วยนะฮะแล้วก็จะไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะฮะก็เพราะว่าปกติเวลาไปกกอกเราก็ไปอยู่แล้วนะครับไปนะครับอยากจะไปนะฮะมีเงิน และก็ มีความรู้สึกว่าเราไปไหนทุกที่นะฮะฉันอยากจะไปไหนฉันก็ไป ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะมาห้ามนะฮะตรงนี้เข้าใจไหมฮะแล้วก็สะใจด้วยฮะไปนะฮะแล้วเราก็ไปเหยียบมันนะครับ <laughs> สะใจด้วยจะไปดูซิจะมีอะไรไหมนะฮะอย่าลืมนะฮะฉันยังไม่ได้แจ้งความนะที่นำรูปฉันไปรับบริจาคนะฮะตรงนี้ไอเราก็ยุ่งๆด้วยทนายฉันมีหลายคนเลยมีทั้งที่สาวเกษตรกรุ๊ปมีทั้งที่พรรคไทยธรรมมีทั้งที่ทีวีพูลมีทั้งทนายอ่านทนายตอนนี้ 4-5 คนเลยนะครับฟาดได้นะฮะ ฟาดมาฟาดกลับนะฮะอย่าลืมนะครับ ก็ให้กำลังใจป้าถอนกันนะครับ แล้วพรุ่งนี้พี่อุ๊บก็คงจะอัปเดตนะครับ เดี๋ยวคงจะมีรูปสวยๆ คงจะนั่งขับซาเล้งผ่านกกอกถนนที่เราเคยไปเป็นประจำนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครไม่รักใครไม่ชอบ ใครไม่ถวิลโหยหา ไม่อยากจะ อะไรอะจดจำชื่อนี้ก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับแต่บางคนมันก็ยังส่องนะเข้ามาส่องนะก็ต้องขอบใจพวกมันนะครับ จริง ๆ เลยไม่รักก็ไม่ต้องมาสนใจ เพราะว่าถ้าฉันไม่รักใครนะ ฉันไม่ชอบใครนะ ฉันไม่สนใจเลย ฉันไม่ไปส่อง ฉันไม่ไปดูเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์จับกระดิ่ง กดตะไคร้สับตะไคร้นะครับ กับช่องอุ๊บวิริยะ แล้วพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ แฟนคลับป้าถอนเฮได้เลยนะครับ พี่อุ๊บไปให้กำลังใจป้าถอนที่กกอกพรุ่งนี้นะครับ เหมือนกับที่เคยไปให้กำลังใจคุณน้ำฟ้า ตอนที่ถูกเทเมื่อปีที่แล้วจำได้ไหมครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับกับพี่อุ๊บวิริยะนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณคุณแม่นงยาวมากๆเลยนะครับ แล้ว พี่อุ๊บจะอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับบ๊ายบาย <laughs> หัวเราะงานก็รัว เงินก็รัวค่ะ สวยๆยั่วๆค่ะ <laughs> วันนี้แวะเต่างอยด้วยไปไหว้ด้วยนะครับ เจอกันกับพี่อุ้มนะครับ สวัสดีครับ <laughs>